สวัสดีอัมมูดี้เบค่ะ วันนี้ก็เข้าวันที่สี่แล้วนะคะ พี่แพรแว่จะพามาเที่ยวอีย่าค่ะ แต่ตอนนี้พี่แพรแว่ยืนอยู่ที่อัมมูดี้เบนะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างสุดของอีย่า แล้วด้านบนที่เรามองเห็นสีขาวๆนั้นคืออีย่านะคะ มีความสวยงามมากเลยค่ะ สีขาวนั้นคืออาคารบ้านเรือนของอีย่านะคะ แต่ตอนนี้เราจะให้ชมบรรยากาศรอบๆของอัมมูดี้เบย์ก่อนค่ะ วิวทะเลและก็วิวรอบๆนะคะ ว่ามีความสวยงามมากแค่ไหน พี่ก็เลยอยากจะเอาวิวสวยๆมาฝากกันค่ะ ให้น้องๆและเพื่อนๆได้ชมความสวยงามก่อนนะคะ เราจะซูมกล้องไปเรื่อยๆค่ะ กลุ่มอาคารบ้านเรือนที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงนั้น มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง เจ็ดร้อย ฟุตทีเดียวค่ะ ซึ่ง เจ็ดร้อย ฟุตก็คงราวๆ สองร้อยสิบ เมตรนะคะ น้ำที่นี่มีสีคราม ใสสะอาดมากเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ซึ่งทางที่เราเดินนั้นจะต้องผ่านร้านอาหาร และเป็นทางเดินแคบๆค่ะ เราอยากรู้ว่าบันไดที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้านั้น มีความสูงเท่าไหร่ ในการที่จะเดินไปสู่อีย่านะคะ ซึ่งข้างบนนั้นก็คืออีย่า เขาจะใช้บันไดเส้นนี้ในการเดินขึ้นลงค่ะ แต่ถ้าใครขี้เกียจเดิน ก็สามารถนั่งลาขึ้นไปด้านบนได้นะคะ ที่ตรงนี้ล่ะค่ะ จะมีลามาคอยรับส่งผู้โดยสารจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนนะคะ ซึ่งราคาก็ตกคนละ หกสิบ ยูโรค่ะ แต่ถ้าเราไม่อยากใช้บริการลาพวกนี้ เราก็สามารถเดินขึ้นไปด้านบนได้นะคะ เป็นการออกกำลังกายไปด้วยค่ะ แต่ความสูงของบันได บางคนก็บอกพี่ว่า สามร้อย ขั้น บางคนก็บอกว่า ห้าร้อย ขั้นทีเดียวนะคะ พี่เลยไม่รู้ความสูงที่แน่นอนว่าจริงๆแล้ว บันไดจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนนี้มีความสูงเท่าไหร่ค่ะเราลองเดินขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆ เราก็มองเห็นลาพวกนี้ลงมาจากด้านบนกันนะคะ ซึ่งจะไปรอรับผู้โดยสารอยู่ด้านล่างค่ะ พี่ลืมบอกไปค่ะ จะมีทั้งลาและก็ม้าให้บริการรับส่งผู้โดยสารจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน และจากด้านบนลงสู่ด้านล่างนะคะเดี๋ยวพี่แพ่แว่จะพาขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะ ซึ่งด้านบนนั้นก็คืออีย่านะคะ พี่จะขับรถขึ้นไปค่ะ เพราะพี่ไม่สามารถที่จะใช้บริการลาพวกนี้ขึ้นไปด้านบนได้ เนื่องจากพี่กลัวความสูงมากเลยล่ะค่ะ ประชากรของประเทศ GREECE มักนิยมใช้ลาและก็ม้าในการบรรทุกสิ่งของหนักๆ ขึ้นสู่ที่สูงกันนะคะ ตั้งแต่สมัยรุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบัน ก็ยังนิยมใช้สัตว์พวกนี้ เพราะมีความแข็งแรงและอดทนในการที่จะบรรทุกสิ่งของหนักๆ ขึ้นสู่ที่สูงกันค่ะนี่ก็คือด้านบนของอีย่านะคะ ซึ่งด้านบนของอีย่าก็จะมีร้านค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านขายเสื้อผ้า และร้านขายของที่ระลึกค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปเดินดูรอบๆ และไปชมวิวสวยๆจากด้านบนกันนะคะ ตรงนี้คือจุดศูนย์กลางนะคะ ด้านซ้ายมือพี่จะเป็นโบสถ์ ด้านขวามือพี่จะเป็นวิวทะเลสวยๆ พี่ก็จะให้ชมวิวทะเลสวยๆค่ะ ทะเลสีคราม มองจากด้านบนสู่ด้านล่าง มีความสูงชันมากเลยทีเดียว ตรงหน้าผานั้น ก็จะมีอาคารบ้านเรือนสีขาว ตั้งโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ มีความสวยงามมากๆ ท้องฟ้าสีคราม บวกกับน้ำทะเลสีคราม อาคารบ้านเรือนสีขาว มีความสวยงามกลมกลืนมากทีเดียวล่ะค่ะ เราก็อดไม่ได้ที่จะหยิบเอาวิวสวยๆมาฝากกันนะคะ ที่นี่สวยและมีความเป็นเอกลักษณ์มากที่สุดค่ะ กลุ่มอาคารบ้านเรือนสีขาวเหล่านี้ มีความโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ของเกาะนี้มากค่ะ เพราะมีรูปทรงแปลกตา และตั้งลดหลั่นกันตามเชิงเขาสูงชัน หันหน้าลงสู่ท้องทะเลค่ะ ประเทศ GREECE หรือเรียกอย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐเฮลเลนิก เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปยุโรป ตอนใต้สุดของคาบสมุทรบอลข่าน มีพรมแดนทางด้านเหนือ ติดกับบัลแกเรีย มาซิโดเนีย และแอลเบเนีย ทางตะวันออกติดกับประเทศตุรกี อยู่ติดทะเลอีเจียนทางตะวันออกนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาลงไปดูด้านล่างกันนะคะ ไปดูใกล้ๆค่ะ ที่ตรงนี้มีร้านอาหารสำหรับนักท่องเที่ยว เราสามารถนั่งรับประทานอาหาร และชมวิวสวยๆของท้องทะเลได้ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวพี่แพ่แว่จะนั่งรับประทานอาหารที่นี่ เพื่อรอดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เพราะถ้ามาที่นี่ต้องมาดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะ พระอาทิตย์ตกดินที่นี่มีความสวยงามมากที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารกันที่นี่ค่ำคืนนี้ค่ะ ระหว่างที่รอดูพระอาทิตย์ตกดิน เราก็จะรับประทานอาหารกันที่นี่นะคะ เพื่อรอดูพระอาทิตย์ตกดินของที่นี่ค่ะ เพราะพระอาทิตย์ตกดินที่นี่มีชื่อเสียงมาก และก็มีความสวยงามที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ ถ้าใครมาที่นี่ห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องมาดูพระอาทิตย์ตกดินให้ได้นะคะ ทุกคนมองเห็นด้านบนไหมคะ เล็กๆที่อยู่ด้านบนนั้นคือคนที่มานั่งรอดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนัก และตอนนี้เรือก็กำลังออกมาจากซอกตรงหุบเขานั้น เพื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ค่ะ เรือน้อยใหญ่เริ่มทยอยกันออกมานะคะ ตรงนี้พระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากๆค่ะ เรือเริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ เรามารอดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ เห็นไหมคะ เห็นเรือเริ่มทยอยทยอยมาหรือเปล่าคะ ที่นี่จะขึ้นชื่อมากในเรื่องของพระอาทิตย์ตกดินค่ะ และเกาะนี้จะสวยมากที่สุดในประเทศ GREECE นะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มจมลงสู่พื้นน้ำแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
วันนี้วันที่สี่นะคะ ก่อนที่เราจะกลับกัน เราก็แวะมาที่นี่อีก อันนี้คือตอนเช้าๆของที่นี่ ตอนเช้าๆยังไม่มีคนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน เพราะว่าที่นี่สวยจริงๆ เราก็เลยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนเช้าๆของที่นี่เงียบจริงๆค่ะ ไม่มีคนเลยนะคะ แล้วที่นี่สวยจนเราต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็เป็นจุดขายของประเทศนี้เลยค่ะ ที่ อีย่านะคะ เป็นจุดขายของประเทศนี้ เพราะว่าสวยจริงๆยอมรับ จากที่เราไปมา สี่ห้า จุด จุดนี้สวยสุดแล้วล่ะ
ทุกคนสังเกตดูน้ำทะเลตอนเช้าๆนะคะ เงียบสงบมากๆเลยล่ะค่ะ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่ายังเช้าอยู่ เราจะกลับมาเก็บเอาภาพบรรยากาศที่นี่ เพราะที่นี่มีความสวยงาม เราอยากรู้ว่าตอนเช้าๆของที่นี่ อากาศจะเป็นอย่างไร ดังนั้นเราจึงกลับมาเก็บเอาบรรยากาศตอนเช้าๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จุดนั้นสวยมากเลยค่ะ มีคนวิ่งออกกำลังกายกันด้วยนะคะ คือเพิ่งเพิ่งเอ่อเพิ่งรู้ว่าตอนเช้าๆแบบ เช้าๆของที่นี่มันเงียบมาก มันเงียบแล้วก็อากาศดีจริงๆเลยค่ะ ไม่มีคน แต่สายๆหน่อยอาจจะมีคน เรากลับมาเก็บเอาบรรยากาศตอนเช้าค่ะ คือที่นี่สวยมาก แล้วก็เป็นจุดขายของประเทศเลยนะคะ สวยจริงๆ จากที่เราไปมา สี่ห้า แห่งยอมรับว่าที่นี่สวยจริงๆ แล้วก็เป็นจุดขายของที่นี่เลย
พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ และด้านล่าง เราก็มองเห็นเรือ ซึ่งเรามองเห็นเรือลำเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันสูงมากๆ เราจึงมองเห็นเรือลำเล็กนิดเดียวเองค่ะ และน้ำทะเลก็ดูสงบมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้พี่ก็ขอเก็บภาพสวยๆ เก็บไว้ดูก่อนนะคะทริปนี้เป็นทริปแนะนำเลยนะคะ สาวๆห้ามพลาดค่ะ
ของจริงสวยมากจริงนะคะ สวยจนเราอยากเก็บภาพแล้วก็ถ่าย ถ่ายภาพไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าของของจริงนี่จะสวยมากๆ ตอนนี้ตอนเช้าๆจะไม่มีคนเลย สายๆอะคนจะเริ่มเยอะ ต้องมาเห็นของจริงค่ะ ของจริงจะสวยมาก ตอนนี้เรามารอรถกันนะคะ มารอรถบัสไปขึ้นเครื่องที่สนามบิน จากนี่ไปสนามบินก็ประมาณ สามสี่ กิโลเมตรไม่ไกลค่ะ เราก็จะรอรถ อ่า ที่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นจุดนัดพบ ค่ารถก็คนละ สิบห้า ยูโรไปกลับนะคะ ไม่แพง ไม่แพงค่ะ ไปสนามบิน เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบิน ที่นี่เกาะเล็กๆ อ่า ประชากรทั่วเกาะก็แค่ สามหมื่นหกพัน คนนะคะ อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะต้องกลับมาอีกแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราชอบที่นี่ค่ะ เงียบสงบดี ยังไงเราก็จะกลับมาอีกค่ะ
เรากำลังเช็คอินเพื่อที่จะบินกลับเนเธอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจอยู่นะคะ เราจะบินกลับกับสายการบินทรานซาเฟียนะคะ ซึ่งใช้เวลาเดินทาง สาม ชั่วโมงก็ถึงเนเธอร์แลนด์แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เครื่องกำลังขึ้นนะคะ พี่จะเก็บวิวสวยๆจากด้านบน มาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ชอบนั่งดูวิวสวยๆจากด้านบนค่ะ เวลานั่งเครื่อง พี่ชอบนั่งดูวิวด้านล่างค่ะ เพราะว่า วิวด้านล่าง มีความสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ เราสามารถมองเห็น ด้านล่าง ได้อย่างสวยงามค่ะ เห็นไหมคะ เรามองเห็นทะเล เรามองเห็นบ้านคน เรามองเห็นภูเขา วิวสวยมากๆเลยนะคะ และยิ่งบ้านเขา ที่นี่เขาเป็นเกาะ ยิ่งมีความสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ พี่ขอเก็บภาพไปเรื่อยๆ เพื่อดูวิวด้านล่างนะคะ คลิปนี้ พี่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเที่ยวกับพี่นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามานะคะ และ มีข้อผิดพลาดประการใด ก็เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ครั้งต่อไป พี่จะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้น
Hanteren wij een aantal extra richtlijnen aan boord.
เราค่อยชมกันอีก นะคะ ขอบคุณมากๆ
Houd u alstublieft zoveel mogelijk afstand tot uw medepassagiers en de bemanning.
ค่ะ
Bijvoorbeeld wanneer u in de